สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเบียร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน
นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ให้นักเรียนดูน้ำในแก้วน้ำนะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านเศษส่วนไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ปึ๊บอ่ะนักเรียนเห็นไหมคะ ตอนนี้ ตอนแรกคุณครูแบ่งน้ำออกเป็นทั้งหมดสามส่วนใช่ไหมคะ ในแก้วน้ำแต่ตอนนี้ครูเทน้ำไปหนึ่งส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเขียนในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะอ่ะมาดูแก้วที่สองของเรานะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ แก้วน้ำแก้วที่สองครูแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนใช่ไหมคะอ่ะดูนะคะ คุณครูจะเทน้ำลงไป ตอนนี้ครูเทน้ำไปสองส่วน ถ้าเขียนในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสี่ใช่ไหมคะ อ่ะคราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะคะ แก้วใบที่หนึ่งกับแก้วใบที่สองนะคะ อ่ะนักเรียนเห็นปริมาณน้ำไหมคะ ใบที่หนึ่งกับใบที่สอง ใบที่หนึ่งเป็นไงคะ เศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะ น้อยกว่าเศษสองส่วนสี่นั่นเองนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ให้นักเรียนเห็นแบบชัดๆนะคะ
ค่ะนักเรียนมารู้จักเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะคะ เครื่องหมายแรกเราเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า หัวลูกศรหันไปทางขวามือของนักเรียนนะคะ ส่วนเครื่องหมายที่สองเราเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า หัวลูกศรจะหันไปทางซ้ายมือของนักเรียนนะคะ และเครื่องหมายสุดท้ายเราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ค่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะคะ หลักการเปรียบเทียบเศษส่วน ตัวส่วนต้องเท่ากันถึงจะเปรียบเทียบกันได้นะคะอ่ะตัวอย่างนี้เศษสามส่วนห้ากับเศษสามส่วนสิบเอ็ด นักเรียนจะสังเกตว่าตัวส่วนเรายังไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการหาครนของห้าและสิบเอ็ด นั่นก็คือห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราคือทำส่วนให้ได้ห้าสิบห้า อ่ะมาดูจำนวนแรกนะคะสามส่วนห้า ดูซิว่าเราจะเอาอะไรมาคูณห้าที่ตัวส่วนใช่ไหมคะ แล้วได้ห้าสิบห้า นั่นก็คือนำสิบเอ็ดมาคูณแต่ต้องคูณทั้งเศษและส่วนด้วยนะคะอ่ะคูณสิบเอ็ดทั้งเศษและส่วนจะได้เป็นสามคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสาม ตัวส่วนห้าคูณสิบเอ็ดได้ห้าสิบห้า อ่ะนักเรียนมาดูจำนวนที่สอง เศษสามส่วนสิบเอ็ด ตอนนี้ส่วนเราเป็นสิบเอ็ดอยู่ทำไงจะได้ส่วนห้าสิบห้านำห้ามาคูณทั้งเศษและส่วน ตัวเศษก็จะได้เป็นอะไรคะสามคูณห้าเป็นสิบห้า ตัวส่วนสิบเอ็ดคูณห้าได้ห้าสิบห้า ดังนั้นสามสิบสามส่วนห้าสิบห้ามากกว่าสิบห้าส่วนห้าสิบห้า ค่ะ สรุปได้ว่า สามส่วนห้า มากกว่า สามส่วนสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างที่สอง อันนี้อยู่ในรูปของจำนวนค้ากับจำนวนค้าใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ หลักการเปรียบเทียบเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากัน อ่ะ นักเรียนมาแปลงจำนวนค้าให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน ห้าเศษหนึ่งส่วนสาม แปลงแล้วก็จะได้เป็นอะไรคะ สิบหกส่วนสามส่วนห้าเศษสามส่วนสี่ แปลงแล้วก็จะได้เป็น ยี่สิบสามส่วนสี่ ค่ะ แล้วเราก็มาหาครณของสามและสี่ นั่นก็คือ สิบสอง อ่ะ นักเรียนนำมาทีละจำนวนนะคะ สิบหกส่วนสาม มันเป็นส่วนสามอยู่ ทำยังไงจะกลายเป็นส่วนสิบสอง ก็คือนำสี่มาคูณทั้งเศษและส่วนจะได้เป็นอะไรคะ สิบหกคูณสี่ได้ หกสิบสี่ ตัวส่วนสามคูณสี่ได้ สิบสอง อ่ะ อีกจำนวนหนึ่งก็คือ ยี่สิบสามส่วนสี่ ทำยังไงตัวส่วนสี่ถึงจะกลายเป็น สิบสอง นั่นก็เอาอะไรคะ สามมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เป็นตัวเศษ ยี่สิบสามคูณสามเป็น หกสิบเก้า ตัวส่วนสี่คูณสามเป็น สิบสอง สรุปได้ว่าอะไรคะ หกสิบสี่ส่วนสิบสอง น้อยกว่า หกสิบเก้าส่วนสิบสอง อ่ะ ดังนั้น สิบหกส่วนสาม จึงน้อยกว่า ยี่สิบสามส่วนสี่ นั่นเองค่ะ
สรุปหลักการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ นักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันถึงจะเปรียบเทียบกันได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ